นั่นเขากำลังสนใจโปร3คุ้มอยู่ใช่ไหมะเราไปแนะนำเขากันเถอะ
หนักเหลือเกินอ่ะ
นี่
ทำไมเธอช่างหนักซะเหลือเกินซุกงู
เอาฉันลงก่อนสิฉันมีอะไรจะบอกไง พี่ชายถ้าพี่เปิดเบอร์กับวันทูคอคุ้มมากเลยนะ
มีโปรอะไรมั่งอะซุกงู
คุ้มหนึ่งถ้าพี่เปิดปั๊บพี่จะได้เล่นเน็ตฟรีและโทรฟรีด้วย
ดีจังอะคุ้มแล้วถ้าพี่ใช้ต่อล่ะ
คุ้มสองถ้าพี่โทรครบ12 บาทพี่จะได้โทรฟรีถึงเที่ยงคืน
โอ้โหคุ้มซะเหลือเกินอ่ะเอาแล้วถ้าพี่ใช้ต่อไปแบบยาวๆล่ะ
คุ้มสามถ้าพี่ใช้ครบทุก100 บาทเดือนหน้าโทรฟรี 20%
ฮะ
ฉันไม่ไหวแล้ว
ซุกงู
ฉันฝากโปรสามคุ้มด้วยนะ
ไม่นะ คุณ น้องสาวผมกำลังจะตายซุกงู ช่วยมาดูหน่อยแล้ว ซุกงู
สวัสดีนะ อ๋อ